สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สถาบันตรวจภาษา วันนี้นะคะ รายการของเราขอนำเสนอคำที่เป็นประเด็นใน Facebook คำคำนี้เชื่อเหลือเกินค่ะว่าหลายๆคนนะคะ คงจะสับสนทั้งการเขียนแล้วก็การพูดกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือคำว่า หอยแมลงภู่ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นหอยแมงภู่ อ้าว แล้วคำว่าผู้ใช้พอพานหรือว่าพอสำเภากันแน่นะ
สถาบันพร้อมส่งทีมสายตรวจภาษามายังชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี เริ่มต้นสำรวจการใช้ภาษาจากร้านที่นำหอยแมลงภู่มาทำอาหารครับ
บางคนก็เรียกหอยแมงภู่ แต่ถ้าเรียกตามนั่นก็หอยแมลงภู่แต่แม่ค้าขายเนี่ยจะบอกว่าหอยแมงภู่ มันง่ายดี
หอยแมลงภู่ค่ะ
หอยแมลงภู่ครับ
แมลงภู่
แมลง แมง
ก็กดเป็นพอพาน
เออพอพานหรือเปล่า
หอยแมงภู่ป้าเป็นคนหัวโบราณสมัยป้าเรียกอะ แมงภู่อย่างเดียวเลยทานตั้งแต่เด็กแล้ว
อีกสักหนึ่งตัวอย่างต้องลองสั่งเมนูหอยแมลงภู่ดูแล้วล่ะครับเขาจะเขียนรายการอาหารเมนูนี้อย่างไร เขียนว่าหอยแมงภู่อีกร้านแล้วครับ
คำว่าหอยแมลงภู่ที่ถูกต้องคำว่าผู้จะต้องใช้พอสำเภานะคะไม่ใช่พอพาน แล้วก็ต้องใช้ว่าหอยแมลงภู่ไม่ใช่หอยแมงภู่จำง่ายๆค่ะคำว่าหอยแมลงภู่มาจากชื่อของแมลงภู่เพราะเปลือกของหอยแมลงภู่มีสีสันสวยงามเป็นเหลือบเขียวคล้ายกับปีกของแมลงภู่นั่นเอง
เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องทีมสายตรวจภาษาก็ได้ให้คำแนะนำแก่เจ้าของร้านค้าอาหารทะเลที่ชายหาดบางแสนนี้ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ